ดมดมพี่กี้ดมพี่กี้
พี่กี้ พี่กี้จะรำคาญอีก แขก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  เออโอ้ย
ดมวีด้วย
โอ้ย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 พี่กี้งับหมู
พี่กี้บอกชักรำคาญโมโหไอเด็กบ้าพี่กี้บอกเด็กบ้า
งับหมูกเลยพี่กี้งับหมูกเลย ไงไง เออ
เออ
กี้งับ กี้งับหมูกเลย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
บ้าจริงเลยอย่างเงี้ยถึงได้โดนอ่ะ
เออ
ถึงได้โดนพวกกัดกลับอ่ะ
เขาตัวมันเริ่มเลยนะ
หมดแล้ว เอาไปอวดใครขวดน่ะ ฮะ โอ้ยแม่งโคตรคึกเลย เออ ว้ายเฮ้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 ย อย่าลง
น้ำกระโดดแน่เลย
ทาเพลินทาเพลินอย่าทำแบบนั้นแล้วแม่ต้องเป่าขนรอบดึกไม่ได้นะ ไปไหนอะ ใครจะเล่นกับพาเพลินเนี่ย ฮะ ไม่ลงน้ำนะไม่ลงน้ำนะ
ฮัลโหล อ่าไปให้พี่พึ่งอ่ะ
พี่ก็หลับพี่กี้หลับแล้วพยายามจะเข้าหาพี่กี้หาประตูเข้า
พึ่งพึ่ง มางี้ เออ
โอ้โห ยังยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อย โอ้ยเสียวตกน้ำมากเลยโอ้ย
รถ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 
เหนื่อยยังเหนื่อยพี่กี้ตื่นแล้วพี่กี้ตื่นแล้ว
แล้วกี้ตื่นแล้วเร็วดูกี้เร็วกี้ตื่นแล้วตื่นแล้วลูก
อวดอวดเอาขวดไปอวด
ไปดูเร็วกี้ตื่นแล้วเร็ว กี้เรียกแล้วเร็ว
พาเพลิน
เร็วเอาไปโชว์กี้เร็ว
พาเพลิน
เอ้ยเอ้ยเอ้
เฮ้ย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 มั่วละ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 
ย เออมั่วละไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
มั่วละไปไปเลยไปเลยมั่วแล้ว
เร็วกี้ตื่นแล้วลูกเร็ว
ใหญ่
เร็วกี้ตื่นแล้วเร็ว
ไปทำได้เปล่า ท้องรถไปใต้ท้องรถไปแล้วมั้ง
ไปไป
มีเสียงมีเสียงมีเสียง
เฮ้ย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 อย่าเชียวนะ
สไลด์สไลด์
โอ้ยดูแรงมันดิ เฮ้ยอย่าอย่าพอ
พอแล้วมั้ง
พอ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 จับพอจับพอแล้วอย่ามันลงสระ
พอพอ เร็ว นี่ เอาเฮ้ย
จับจับเลยจับ
มันกำลังคึก
โอ้ยมันจะลงน้ำมาดิ
กำลังคึก
โอ้ยเสียวว่ะ
อุ้ย
มันชน
มันกำลังคึกกำลังคึก หยุดไม่ได้
พาเพลิน
เอาเลย
อยากเข้าไปหาพี่กี้ พาเพลินมานี่มานี่พาเพลินมานี่ เหนื่อยแล้วแหกแหกแหกแล้วแหกแหกแล้ว แหกแหกแหกแล้วแหกแหกแหกแล้ว
เอาเลย น้ำก่อน